หญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งสวมเพียงสร้อยคอเก่าของแม่ไปสัมภาษณ์งาน แต่ใครจะคิดว่าสร้อยเส้นนั้นจะเปิดประตูสู่ความลับดำมืดขององค์กรระดับประเทศ เมื่อประธานบริษัทเห็นสร้อยเขากลับช็อกจนพูดไม่ออก ความจริงที่ถูกฝังไว้กว่า15 ปีกำลังจะถูกเปิดเผย เบื้องหลังอำนาจเงินและการทรยศ เด็กสาวคนนี้จะเลือกเปิดโปงหรือเงียบแล้วเดินจากไป เรื่องราวลุ้นระทึกสะเทือนอารมณ์และเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ คุณจะไม่สามารถละสายตาได้แม้แต่วินาทีเดียว เด็กสาวคนหนึ่งแต่งกายเรียบร้อยด้วยชุดสูทสีฟ้าอ่อน ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและประหม่า เธอสวมสร้อยคอเก่าที่แม่เคยให้ไว้ก่อนจากไป อาคารสำนักงานใหญ่สูงตระหง่านเบื้องหน้า กระจกบานใหญ่สะท้อนเงาเธออย่างชัดเจน เสียงส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนดังก้องไปทั่ว เมื่อเดินผ่านประตูหมุน กลิ่นน้ำหอมราคาแพงและกาแฟลอยฟุ้งในอากาศ แอร์เย็นเฉียบทำให้ผิวของเธอขนลุกเล็กน้อย พนักงานต้อนรับมองเธอพร้อมรอยยิ้มอ่อน เธอยื่นบัตรประชาชนพร้อมเอ่ยชื่อและตำแหน่งที่สมัคร พนักงานพยักหน้าและเชิญเธอขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นบนสุด ภายในลิฟต์ตกแต่งหรูหรา เสียงดนตรีบรรเลงเบาๆแต่หัวใจเธอกลับเต้นแรง เธอกำสร้อยคอแน่นราวกับขอพลังจากแม่ เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก ห้องประชุมใหญ่เบื้องหน้าดูสงบและเคร่งขรึม หญิงสาวเดินเข้าไปพร้อมรอยยิ้มเล็กน้อย ชายสูงวัยในชุดสูทสีดำหันมามองเธอ เขาคือประธานบริษัทผู้ทรงอิทธิพลและเข้มงวด แววตาของเขาเย็นชาแต่เฉียบแหลม ทันทีที่เขาเห็นสร้อยคอของเธอ สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที จากความเฉยชากลายเป็นตกใจจนพูดไม่ออก เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้ช้า หาหะ สายตาจ้องไปที่สร้อยคอราวกับถูกสะกด มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะที่ยกขึ้นแตะอกตัวเอง ห้องประชุมตกอยู่ในความเงียบงัน หญิงสาวรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในอากาศ กลิ่นน้ำหอมจางหายไปเหลือเพียงกลิ่นความตึงเครียด เสียงประธานพูดขึ้นช้า หาหะ สร้อยเส้นนั้นเจ้าได้มันมาจากไหน น้ำเสียงของเขาไม่เหมือนคนทั่วไปแต่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนในใจ หญิงสาวตกใจแต่พยายามตั้งสติ แม่ของฉันให้ไว้ก่อนที่เธอจะหายตัวไปเมื่อ15 ปีก่อน เธอตอบด้วยเสียงเบาและแน่นิ่ง ประธานนิ่งค้างไป เขาเดินเข้าไปใกล้เธอ จ้องดูจี้รูปดอกไม้บนสร้อยอย่างตั้งใจ มือของเขาเอื้อมไปแตะมันเบา หาหะ ดวงตาเบิกกว้างขึ้นพร้อมกับเสียงหายใจหอบ มันเป็นของเมียฉัน หญิงสาวเบิกตากว้างใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ขาทั้งสองเริ่มอ่อนแรงจนแทบยืนไม่ไหว เธอถามเบาๆด้วยเสียงสั่นเครือ แม่ฉันชื่อวิภา วิภาทองเจือ ดวงตาของประธานเปียกชื้นราวกับอดีตไหลย้อนกลับมาทั้งหมด เขายืนนิ่งเหมือนรูปปั้น ราวกับทั้งร่างถูกแช่แข็งอยู่ในห้วงความทรงจำ เสียงประตูเปิดออกช้า หาหะ หญิงวัยกลางคนในชุดเรียบง่ายยืนอยู่ตรงนั้น แววตาของเธอเต็มไปด้วยความตกใจและสับสน เธอก้าวเข้ามาช้า หาหะ สายตามองตรงไปยังสร้อยคอเส้นนั้น ริมฝีปากของเธอสั่นเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยชื่อเบา หาหะ นั่นสร้อยของฉัน หญิงสาวหันไปมองทันที หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะระเบิดออกจากอก แม่เหรอ เธอพูดด้วยเสียงสั่นสะท้าน หญิงคนนั้นยกมือขึ้นปิดปากน้ำตาเริ่มไหล ก่อนจะพยักหน้าเบาๆด้วยความตกตะลึง ประธานบริษัทหันขวับไป แววตาเขาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ เสียงของเขาแหบแห้งเมื่อเอ่ยขึ้น เธอยังมีชีวิตอยู่ หญิงวัยกลางคนไม่พูดอะไร เพียงแต่จ้องเขาอย่างเจ็บปวด บรรยากาศในห้องหนักอึ้ง เหมือนเวลาได้หยุดลง หญิงสาวรู้สึกเหมือนร่างถูกดูดเข้าไปในพายุแห่งอดีต ภาพจำพร่าเลือนปรากฏขึ้นในหัวของเธอ เสียงทะเลาะเสียงร้องไห้ในความมืด กลิ่นควันไฟและเสียงล้อรถที่แล่นจากไป เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมแม่ถึงหายไป ทำไมไม่มีใครตามหาเธอ และทำไมสร้อยเส้นนี้ถึงทำให้ทุกคนสั่นสะเทือน ประธานก้าวเข้าไปใกล้ มือเขายกขึ้นช้าๆแต่ไม่กล้าแตะหญิงตรงหน้า น้ำตาของเขาไหลรินโดยไม่อาย หญิงสาวยืนอยู่ระหว่างคนทั้งสอง หัวใจของเธอปั่นป่วนรุนแรง แต่เธอไม่กล้าขยับแม้แต่ก้าวเดียว เสียงลมหายใจหนักๆดังขึ้น ความจริงที่ถูกฝังมานานค่อยๆโผล่ขึ้นจากเงามืด ก่อนที่ใครคนหนึ่งจะพูดคำที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปอีกครั้ง ลูกเป็นลูกของฉันใช่ไหม เสียงประธานดังขึ้นอย่างอ่อนแรง หญิงสาวยืนตัวแข็งทื่อ เธอไม่สามารถเปล่งเสียงตอบกลับได้ในทันที หญิงวัยกลางคนเดินเข้ามาช้า หาหะ หยุดยืนข้างหน้าลูกสาว เธอพยักหน้าทั้งน้ำตา ใช่ลูกของเรา มือของประธานสั่นเทา เขาค่อยๆทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ สายตาไม่ละไปจากใบหน้าของหญิงสาวแม้แต่วินาทีเดียว หญิงสาวยกมือขึ้นแตะสร้อยคอ ความรู้สึกอบอุ่นแปลกประหลาดแผ่ซ่านทั่วร่าง เหมือนกับว่าเธอเพิ่งค้นพบส่วนที่ขาดหายของตัวเอง แล้วทำไมแม่ถึงไม่เคยบอกอะไรเลย เสียงของเธอเบาและเจือด้วยความเจ็บปวด หญิงวัยกลางคนหลบสายตา น้ำตาหยดลงบนพื้นหินอ่อนอย่างเงียบงัน แม่ไม่มีทางเลือกแม่ต้องหนี ประธานหันมองเธอทันที หนี จากอะไร จากฉันหรือ หญิงวัยกลางคนส่ายหัว ไม่ใช่จากคุณแต่จากเงามืดที่ไล่ล่าเรา คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในห้องยิ่งเคร่งเครียด หญิงสาวขมวดคิ้วมองแม่ด้วยสายตาสงสัย หมายความว่าไงคะแม่ แม่ของเธอก้มหน้าหายใจลึก ก่อนจะเอื้อมมือไปจับมือเธอแน่น เสียงเธอสั่นเครือและช้าแต่ชัดเจน มีบางอย่างที่ลูกไม่เคยรู้ บางอย่างที่แม่ปกป้องลูกมาตลอดชีวิต และตอนนี้ลูกต้องรู้ความจริงนั้น ประธานเริ่มยืดตัวตรงขึ้นอีกครั้ง ร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อย เขารู้ว่าอดีตที่เขาพยายามลืมกำลังหวนคืนมาอย่างชัดเจน หญิงสาวกลืนน้ำลายฝืดคอ เธอรู้สึกถึงเสียงหัวใจของตัวเองที่ดังจนได้ยิน ทุกอย่างในโลกเหมือนเงียบลงเหลือเพียงเสียงของแม่ สร้อยเส้นนี้ไม่ใช่แค่ของแม่ แต่มันคือกุญแจของทุกสิ่งที่กำลังจะเปิดเผย หญิงสาวเบิกตากว้าง มือที่จับสร้อยเขาเริ่มสั่น เธอมองจี้เล็กๆรูปดอกไม้ตรงกลางอย่างหวาดระแวง กุญแจ กุญแจของอะไรคะ เสียงเธอเบาแต่เต็มไปด้วยความกลัวและอยากรู้ แม่ของเธอล้วงกระเป๋าเสื้อออกมา หยิบกระดาษเก่าพับเล็กที่ขอบเริ่มเหลือง เธอยื่นให้ลูกสาวอย่างระมัดระวัง นี่คือแผนที่และรหัสเข้าตู้เซฟของตระกูลเรา มันถูกซ่อนไว้ในสถานที่ที่ไม่มีใครคาดถึง และเฉพาะสร้อยเส้นนี้เท่านั้นที่เปิดมันได้ หญิงสาวรับแผ่นกระดาษไว้ มือของเธอเย็นเฉียบราวกับกำลังถือชะตากรรมทั้งชีวิต สายตาเธอสบกับประธานซึ่งยังคงจ้องอยู่ไม่วางตา เกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ ทำไมต้องซ่อน ทำไมต้องหนี และใครกำลังตามล่าเรา แม่ของเธอสูดลมหายใจลึก เธอมองไปที่ประธานเหมือนรอคำยืนยัน และในที่สุดชายผู้นั้นก็ลุกขึ้นช้า หาหะ เสียงรองเท้าหนังของเขาดังกังวานในห้องเงียบ เขาเดินไปที่ตู้เก็บเอกสารมุมห้อง เปิดช่องลับที่ซ่อนไว้ด้านหลัง จากในนั้นเขาหยิบกล่องไม้เล็กๆออกมา กล่องเก่าและถูกล็อกไว้แน่นหนา เขาวางมันลงตรงหน้าทั้งสองคน นี่คือสิ่งที่พวกเราซ่อนไว้เมื่อ15 ปีก่อน ข้างในคือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตทุกคน และอาจเป็นเหตุผลที่แม่ของเธอต้องหายไป หญิงสาวมองกล่องด้วยความลังเล หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกมา มือของเธอค่อยๆเอื้อมไปที่สร้อยคอ เธอถอดจี้รูปดอกไม้ออกจากสร้อย ตรงปลายของจี้มีรูเล็กที่พอดีกับกุญแจของกล่อง เสียง คลิก ดังเบาๆเมื่อกล่องถูกปลดล็อก ในกล่องมีเพียงซองเอกสารสีดำ และแฟลชไดรฟ์อันเล็กเพียงหนึ่งชิ้น แม่ของเธอหันไปมองประธานอีกครั้ง บอกลูกว่าเกิดอะไรขึ้นจริง หาหะ ก่อนที่เธอจะเปิดมัน ประธานเงียบไปชั่วขณะ สายตาเขาหนักแน่นแต่แฝงด้วยความเจ็บปวด เขานั่งลงช้าๆประสานมือไว้บนตัก เรื่องนี้เริ่มขึ้นก่อนที่ลูกจะเกิด เสียงของเขาแผ่วเบาแต่ทุกคำเต็มไปด้วยแรงสะเทือน ครอบครัวของเรามีหุ้นส่วนลับกับกลุ่มทุนต่างประเทศ เบื้องหน้าเหมือนสะอาด แต่เบื้องหลังเต็มไปด้วยการฟอกเงินการซื้อขายข้อมูลและอำนาจมืด หญิงสาวนิ่งฟังด้วยสีหน้าซับซ้อน แม่ของเธอก้มหน้าน้ำตาคลอ ประธานพูดต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่นขึ้น แม่ของลูกเป็นผู้ค้นพบหลักฐานเหล่านั้นโดยบังเอิญ เธอพยายามเตือนฉัน แต่ฉันตอนนั้นโง่เขลาเกินกว่าจะเชื่อ เขาหยุดหายใจสั้นๆแล้วจ้องหน้าลูกสาว จนวันที่มีคนพยายามฆ่าเธอในบ้านหลังนั้น ฉันจึงรู้ว่าทุกอย่างสายเกินไป หญิงสาวตัวสั่น ความรู้สึกเจ็บแปลบพุ่งเข้าสู่หัวใจ แม่ของเธอหันมามองก่อนจะเอ่ยเบา หาหะ ฉันหนีพร้อมลูก แต่ฉันต้องแยกจากเธอเพราะฉันรู้ว่าพวกมันจะตามมา ฉันฝากเธอไว้กับคนที่ฉันไว้ใจได้มากที่สุด หญิงสาวหลับตาแน่น ภาพในหัวพลันหวนคืน ชายชราที่เลี้ยงดูเธอมาไม่ใช่พ่อแท้ หาหะ แล้วตอนนี้พวกนั้นยังอยู่ไหม เสียงของเธอสั่นเธอกำแฟลชไดรฟ์ในมือแน่น ประธานพยักหน้า อยู่และพวกมันกำลังรอให้เราเผลออีกครั้ง เขาหันไปมองกล่องอย่างเคร่งเครียด ในแฟลชไดรฟ์นั้นมีข้อมูลที่สามารถล้มทั้งองค์กรเถื่อน แต่ก็สามารถล้มเราได้เช่นกันถ้าตกไปอยู่ในมือผิด แม่ของเธอเอื้อมมือมาแตะมือเธอ ลูกต้องตัดสินใจว่าจะเปิดมันหรือไม่ เพราะหลังจากนี้ไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก หญิงสาวมองมือของทั้งสองคน มือหนึ่งคือผู้สร้างอดีต อีกมือหนึ่งคือผู้ปกป้องเธอจากมัน หัวใจของเธอเต้นแรงจนหูอื้อ เสียงในห้องหายไปเหลือเพียงเสียงในหัวที่กรีดร้อง เธอค่อยๆเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับแล็ปท็อปตรงหน้า หน้าจอคอมพิวเตอร์สว่างวาบขึ้นทันที ไฟล์มากมายปรากฏบนหน้าจอในรูปแบบรหัส ชื่อบริษัทใหญ่ๆโผล่ขึ้นทีละชื่อ ตามด้วยรายงานธุรกรรมลับและชื่อบุคคลระดับสูงในวงการ หญิงสาวเบิกตากว้าง เธอเลื่อนหน้าจอช้า หาหะ แต่ละบรรทัดเต็มไปด้วยตัวเลขการโอนเงินและคำว่าลับเฉพาะ เสียงของแม่ดังขึ้นเบา หาหะ ทั้งหมดนี้คือหลักฐานที่พวกเขากลัวมากที่สุด ถ้าถูกเปิดเผยมันจะพังทั้งเครือข่ายใต้ดิน หญิงสาวรู้สึกเหมือนมือเริ่มชา หัวใจเธอเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ หน้าจอแสดงไฟล์วิดีโอหนึ่งขึ้นมา ชื่อไฟล์เขียนไว้ว่าคำสารภาพ เธอหันไปมองแม่และประธาน ทั้งคู่พยักหน้าเบาๆอย่างเงียบงัน มือของเธอกดเปิดวิดีโอ ภาพบนหน้าจอสั่นไหวเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆคมชัด ในวิดีโอคือชายคนหนึ่งในห้องมืดใบหน้าครึ่งหนึ่งอยู่ในเงา เสียงเขาเริ่มพูดช้า หาหะ ชื่อของฉันคือธนัท ฉันเคยเป็นหนึ่งในผู้บริหารเครือข่ายนี้ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เขาเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ราวกับแบกโลกไว้ทั้งใบ ฉันบันทึกสิ่งนี้ไว้เพราะรู้ว่าวันหนึ่งจะไม่มีชีวิตรอดไปพูดด้วยตัวเอง หญิงสาวขยับเข้าใกล้หน้าจอ มือเธอกำแน่นจนข้อนิ้วซีด ภาพในวิดีโอเริ่มแสดงเอกสารที่เขาชูขึ้น เอกสารแต่ละฉบับลงนามโดยบุคคลสำคัญ บางฉบับมีตราสัญลักษณ์ที่เธอคุ้นเคยจากข่าว พวกเขาควบคุมทุกอย่างตั้งแต่รัฐบาลธนาคารสื่อ เสียงประธานสั่นเล็กน้อย เขาหันไปมองหญิงสาว นี่คือสิ่งที่ฉันเคยยอมร่วมมือเพราะความโลภ วิดีโอดำเนินต่อไป ชายในวิดีโอยื่นแฟ้มไปยังกล้อง และพูดประโยคสุดท้ายด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ถ้าใครเจอวิดีโอนี้จงเลือกว่าจะเปิดเผยความจริง หรือจะเงียบและให้ทุกอย่างจมอยู่ในเงามืดตลอดไป วิดีโอจบลง หน้าจอกลับสู่ความเงียบงัน หญิงสาวหลับตาหายใจลึกแล้วลืมตาขึ้นอย่างแน่วแน่ เธอรู้แล้วว่าเธอคือใคร และชะตากรรมของหลายชีวิตขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเธอในวินาทีนี้ หญิงสาววางมือบนเมาส์ นิ้วของเธอสั่นเล็กน้อย สายตาจ้องไปยังปุ่ม อัปโหลด ที่มุมจอ อากาศในห้องเหมือนหนักขึ้น เงียบจนน่าขนลุก ทุกคนรอคำตอบจากเธอโดยไม่พูดแม้แต่คำเดียว แม่ของเธอเอื้อมมือมากุมมือเธอไว้ สัมผัสนั้นอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความกดดันแฝงลึก ลูกไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว หญิงสาวหันไปสบตาแม่ ในดวงตานั้นเต็มไปด้วยทั้งความกลัวความรักและความหวัง เธอหันไปมองประธานซึ่งนั่งเงียบใบหน้าเต็มไปด้วยความสำนึกผิด และถ้าหนูเปิดเผยข้อมูลนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับแม่กับคุณกับหนู เสียงของเธอเบาราวกับกระซิบ แต่คำถามนั้นหนักจนห้องทั้งห้องสะเทือนในความรู้สึก ประธานมองเธอเขายิ้มบางๆอย่างเศร้า เราอาจสูญเสียทุกอย่าง แต่เราอาจช่วยชีวิตคนนับพันจากเงามืดนั้นได้ แม่ของเธอพยักหน้า ไม่มีความจริงไหนที่ไม่เจ็บ แต่ความเงียบเจ็บกว่าเสมอ หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด เสียงลมหายใจของเธอดังก้องอยู่ในหู นิ้วมือของเธอเริ่มเลื่อนเคอร์เซอร์ช้า หาหะ เธอรู้ว่าถ้ากดส่งตอนนี้ ชีวิตทั้งหมดที่เธอรู้จักจะเปลี่ยนไป ไม่มีทางถอยหลังไม่มีการลบล้าง แต่ในใจเธอก็รู้เช่นกันว่า ความเงียบคือพันธะของคนขี้ขลาด และเธอไม่ใช่คนแบบนั้น นิ้วเธอแตะลงบนแถบคำสั่ง เสียง ติ๊กเบาๆดังขึ้น ไฟเริ่มส่งบรรทัดโหลดข้อมูลไหลไปช้าๆบนหน้าจอ ประตูห้องประชุมถูกกระแทกเสียงดังจากภายนอก เสียงฝีเท้าหนักๆดังใกล้เข้ามา เสียงตะโกนผ่านวิทยุสื่อสารทะลุประตูเข้ามา พวกมันรู้แล้วแม่ของเธออุทาน หญิงสาวหันไปมองจอยังส่งไม่เสร็จ เปอร์เซ็นต์ค้างอยู่ที่ 87% เสียงเคาะประตูรัวเร็วและแรง แม่คว้าลูกสาวเข้ามากอดแน่น ประธานลุกขึ้นยืนขวางหน้าทั้งสองคน เสียงลูกบิดหมุนอย่างแรง ประตูถูกผลักกระแทกเปิดออกทันที ชายชุดดำ3คนถืออาวุธบุกเข้ามา สายตาเฉียบคมกวาดมองทุกมุมของห้องอย่างไม่ลังเล ถอยออกไปชายคนหน้าเข้มตะโกน ปลายกระบอกปืนเล็งมาทางหญิงสาว เธอสะดุ้งเฮือกหัวใจแทบหยุดเต้น ประธานยืนขวางหน้าเธอโดยไม่ขยับ อย่าทำอะไรพวกเขาฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง น้ำเสียงของเขาเยือกเย็นแต่ในตาเต็มไปด้วยแรงต้าน ชายชุดดำลังเล แต่เสียงวิทยุดังขึ้นอีกครั้ง ข้อมูลกำลังถูกส่งรีบหยุดมันเดี๋ยวนี้ แม่ของเธอดึงแขนลูกสาวแน่น หญิงสาวหันไปมองจอ เปอร์เซ็นต์ขึ้นเป็น 93% อีกแค่นิดเดียวเธอพึมพำ ขณะที่มือเริ่มเอื้อมกลับไปที่เมาส์ ทันใดนั้นชายชุดดำก้าวพรวดเข้ามา แต่ประธานผลักเขากลับด้วยแรงทั้งหมดที่มี ทั้งสองล้มลงเกิดการปะทะกันกลางห้อง แม่รีบพุ่งเข้าไปปิดร่างลูกสาวไว้ หญิงสาวพยายามเอื้อมไปกดปุ่มล็อกหน้าจอเพื่อถ่วงเวลา เสียงปืนดังสนั่นขึ้นหนึ่งนัด ทุกคนชะงัก แม่ของเธอร้องกรีดด้วยความตกใจ ประธานทรุดตัวลงกับพื้นเลือดซึมออกจากไหล่ อย่าหยุดทำต่อไปเขาตะโกนลั่นด้วยเสียงสุดท้าย หญิงสาวกัดฟันแน่นน้ำตาไหลพราก เปอร์เซ็นต์ขึ้นเป็น 98% ชายชุดดำอีกคนพุ่งเข้ามา มือของเขายื่นไปที่ปลั๊กคอมพิวเตอร์ หญิงสาวมองเห็นในเสี้ยววินาที เธอต้องตัดสินใจ และการตัดสินใจของเธอในตอนนี้ จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล หญิงสาวพุ่งตัวไปขวางหน้าคอมพิวเตอร์ เธอกระแทกร่างเข้ากับชายชุดดำอย่างเต็มแรง เสียงร่างกระแทกพื้นดังสนั่น เขาล้มลงแต่มือยังคงเอื้อมไปใกล้ปลั๊ก อย่าแตะต้องมันเธอกรีดร้อง เสียงเธอสั่นสะเทือนห้องทั้งห้อง แม่ของเธอตะโกนเรียกชื่อด้วยความตกใจ ชายอีกคนเล็งปืนมาทางเธอทันที นิ้วเขาแตะไกปืนพร้อมลั่นไก แต่ก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้น เสียง ติ๋ง เบาๆดังจากหน้าจอ 100 นี่ส่งสำเร็จ หน้าจอสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง ข้อความสีเขียวปรากฏกลางจอ ข้อมูลถูกอัปโหลดไปยังเซิร์ฟเวอร์สาธารณะแล้ว ทุกคนชะงัก แม้แต่ชายที่ถือปืนก็ลดปืนลงชั่วขณะ ความเงียบเข้าครอบคลุมห้องในทันที หญิงสาวหอบหายใจ เธอยืนอยู่ตรงกลางร่างกายสั่นสะท้าน เลือดจากแขนของเธอเริ่มไหลซึมจากบาดแผลเล็กๆที่ถูกเฉี่ยว แม่ของเธอวิ่งเข้ามากอดแน่น ลูกทำได้แล้ว ลูกกล้ากว่าที่แม่เคยเป็นเสียอีก เสียงของแม่สั่นไหวแต่เต็มไปด้วยความภูมิใจ ชายชุดดำคนหนึ่งทิ้งปืนลงกับพื้น ใบหน้าเขาเปลี่ยนไปทันที เราถูกหลอก พวกเขาไม่ได้บอกเราว่าข้อมูลจะกระจายออกไปเลยทันที ประธานนอนอยู่กับพื้น เขายิ้มเจือเลือดที่มุมปาก ในที่สุดความจริงก็พ้นจากมือพวกมันแล้ว เสียงไซเรนเริ่มดังขึ้นนอกอาคาร แสงไฟสีแดงและน้ำเงินกระพริบผ่านกระจก เสียงล้อรถแล่นมาจอดสนั่นหน้าอาคาร แม่ของเธอกระชับอ้อมกอด หญิงสาวมองไปที่หน้าจอ ข่าวด่วนเริ่มเผยแพร่ทั่วเว็บไซต์ ชื่อขององค์กรทะเบียนการโอนเงิน ภาพบุคคลสำคัญที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งหมดอยู่บนหน้าจอเบื้องหน้า เธอยืนขึ้นอย่างมั่นคง แม้หัวใจยังเต้นแรงจนแทบระเบิด แต่เธอรู้แล้วว่าเธอทำในสิ่งที่ถูกต้อง เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่ดังเข้ามาใกล้ หญิงสาวหันไปมองแม่ ก่อนที่ประตูห้องจะถูกเปิดออกอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบบุกเข้ามาอย่างรวดเร็ว แสงไฟจากหมวกนิรภัยสะท้อนกับพื้นหินอ่อน เสียงคำสั่งสั้นๆดังทั่วห้อง วางอาวุธ ทุกคนยกมือขึ้น ชายชุดดำทั้งสามจำนนโดยไม่ขัดขืน พวกเขาเงยหน้าขึ้นมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ ที่ยังคงฉายข่าวฉุกเฉินแบบสด หาหะ ชื่อพวกเขาปรากฏอยู่ในหัวข้อข่าวอย่างไม่อาจหลบหนี เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลประธานที่บาดเจ็บ ขณะเดียวกันอีกกลุ่มพยุงหญิงสาวออกจากที่เกิดเหตุ แม่ของเธอเดินเคียงข้างจับมือแน่นไม่ปล่อย ภายนอกอาคาร นักข่าวเริ่มรวมตัวกัน กล้องถ่ายภาพจับจ้องมายังหญิงสาวผู้เป็นจุดเริ่มของทุกอย่าง เธอยืนนิ่งมองฝูงชนเบื้องหน้า ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยร่องรอยของการต่อสู้ ทั้งเลือดเหงื่อและน้ำตา แต่แววตาของเธอเต็มไปด้วยความกล้าหาญ ไม่ใช่เพราะเธอไร้ความกลัว แต่เพราะเธอกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน แม่ของเธอโอบไหล่เธอเบา หาหะ ประธานซึ่งถูกหามขึ้นเปลส่งโรงพยาบาล ยกมือขึ้นชูนิ้วโป้งให้เธอก่อนจะถูกพาออกไป เธอยิ้มเล็ก หาหะ แม้รู้ว่าการเดินทางข้างหน้ายังยาวไกล แต่วันนี้เธอได้เปลี่ยนแปลงโลกใบหนึ่งไปแล้ว เสียงจากไมโครโฟนของนักข่าวดังขึ้น ขอสัมภาษณ์คุณหน่อยค่ะคุณเป็นใคร หญิงสาวหันไปมอง แสงแฟลชสาดเข้าหน้าเธอทุกทิศทาง เธอสูดลมหายใจเข้าลึก ก่อนจะตอบด้วยเสียงชัดเจน ฉันคือคนธรรมดา แต่แม่สอนให้ฉันเชื่อว่าความจริงควรเป็นของทุกคน กล้องทุกตัวจับภาพเธอไว้ เสียงปรบมือเริ่มดังขึ้นจากผู้คนรอบข้าง และท่ามกลางแสงแดดยามบ่ายวันนั้น หญิงสาวรู้ว่าเธอไม่ได้สวมเพียงแค่สร้อยของแม่ แต่เธอได้สืบทอดความกล้าหาญของผู้หญิงคนหนึ่ง และส่งต่อมันให้โลกใบนี้อย่างสมบูรณ์ที่สุด